ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย วันนี้มาคุยกันถึงแวดวงบันเทิงมั่งนะครับหลังจากที่เราคุยกับ ในเรื่องของคุณชูวิทย์คุณสันทนะคุณสันทนะคุณชูวิทย์กันมาพอสมควรแล้ว ก็มาคุยเรื่องบันเทิงมั่งนะครับวันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องของนักร้อง ชื่อดัง ซึ่งเป็นวัยรุ่น แล้วก็ มีผลงานระดับโลก เลยทีเดียวนะครับสองคนนี้ ก็คือคุณมิลิ กับคุณลิซ่า นะครับ ซึ่งก็อายุ ก็ไม่ได้รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับก็แก่กว่ากันประมาณห้าปี นะครับ มาพูดถึง คุณมิลิกันก่อน มิลิก็คือคุณดนุภาคณาธีรกุลนะครับ เธอเกิด สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ เป็นศิลปินเดี่ยว คนแรกของประเทศไทยนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาแสดง ในเทศกาลดนตรีและศิลปะโคเชลาเวลี ที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เธอเป็นคนกรุงเทพนะครับเกิดที่กรุงเทพแต่พื้นเพเป็นคนสุราษฎร์ ศึกษาที่โรงเรียนสตรีนนทบุรีนะครับได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียน ก็คือมีแวว เป็นผู้นำมาตั้งแต่เด็ก ฝึกแรปมาตั้งแต่มัธยมปีที่สอง ค้นพบว่าเธอชื่นชอบแนวดนตรีนี้ ปัจจุบันศึกษาที่คณะดนตรีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับ เข้าสู่วงการจากการประกวดเดอะแรปเปอร์ ซีซั่นสอง โดยผู้เข้าแข่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือ มิลลินี่แหละครับ ซึ่งมีสไตล์การร้องมีสไตล์การแรปที่แหวกแนวต่อมาก็เป็นศิลปิน แล้วก็เป็นศิลปิน หญิง ที่โด่งดังมากๆไม่ใช่ระดับประเทศไทย ไปสู่ระดับโลกเลยทีเดียว ผลงานของเธอก็เพลงพักก่อนกับเพลงสุดปังนะครับ ในเทศกาลดนตรี โคเชล่านี่นะครับมันเป็น เทศกาลดนตรีที่ ยิ่งใหญ่มากๆแล้วมิลลิก็ได้มีโอกาสไปแสดง ในการแรปในการร้องของเธอนั้นก็จะเป็นการเสียดสีรัฐบาล นะครับโดยเฉพาะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นี่แหละ พาดพิงถึงสภาพ รถไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบปี มีเสาไฟกินรีต้นละแสน นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่เธอ พูด ที่เธอรับในเพลง นะครับแต่สิ่งที่ผมจะชื่นชมเธอก็คือ เธอ นำข้าวเหนียวมะม่วง ขึ้นไปบนเวทีด้วย แล้วไปกินโชว์ ทำให้คนทั้งประเทศ และคนที่ได้ชม การแสดงของเธอทั่วโลกได้รู้จักข้าวเหนียวมะม่วง ของไทยนะครับ ชีวิตของเธอนั่นก็คือจะทำงานจะวิพาวิจารณ์พลเอกประยุทธ์ นะครับหลายต่อหลายครั้งจนครั้งหนึ่งก็โดนจับ ไปดำเนินคดีหมิ่นประมาทนะครับแล้วก็เธอก็ก็ไปยอมรับข้อกล่าวหาก็โดนปรับไป สองพัน บาท แล้วมีเหตุมีการกราดยิงกันที่หนองบัวลำพูนะครับเธอก็ ไปโพสต์ว่าไปก็ไปเป็นภาระ ทำให้ โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก ในครั้งนั้น นี่คือมิลลิครับ คราวนี้มาถึงลิซ่า ลิซ่าเป็นแรปเปอร์เหมือนกันนะหลายคนไม่รู้นะ แต่มิลลิเป็นแรปเปอร์ที่แรปภาษาไทยแต่ลิซ่าแรปภาษาอังกฤษนะ เริ่มสนใจ เคป๊อปเลยก็อยากจะเป็นศิลปินเกาหลี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ วาย จี Entertainment มาเปิดออดิชั่นในประเทศไทย เธอก็ไปสมัคร สี่พัน คนนะครับเอาคนเดียวปรากฏว่าเธอได้ผ่านการคัดเลือก นะและเข้าไปเป็นศิลปินฝึกหัด ของ วาย จี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ เธอเป็นศิลปินฝึกหัดอยู่ ห้า ปีด้วยกันนะ และเป็นหนึ่งในสมาชิกวง แบล็คพิงค์ และเป็นศิลปินต่างชาติคนแรกนะครับ ของค่าย วาย จี Entertainment ต่างชาติก็คือเป็นเป็นคนไทยนอกนั้นเป็นคนเกาหลีหมด นะครับแล้วก็เปิดซิงเกิลแรกก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะครับ ในการประกาศรางวัล เอ็ม ที วี ดี วี โอ Music Award สองพันยี่สิบสอง นะครับเพลงของ ลิซ่า ได้รับรางวัล K-pop ยอดเยี่ยม ทำให้ลิซ่าเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกที่ได้รับรางวัลดังกล่าว นะครับเธอพูดได้หลายภาษานะครับพูดภาษา ภาษาไทยได้อยู่แล้วเป็นคนไทยอังกฤษเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็จีน แล้วสิ่งที่ เธอ ทำให้ประเทศชาตินะครับก็คือในการสัมภาษณ์ ของคุณวูดดี้เธอพูดถึงเธออยากจะไปกินลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์ซึ่งเป็น บ้านเกิดของเธอ นะ ทำให้คน ตามไปกินลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์จนลูกชิ้นที่บุรีรัมย์นั้น ดังมากๆนะครับ เธออยู่กับแม่ที่บุรีรัมย์นะครับจบโรงเรียนประภามนตรีหนึ่งแล้วก็สอง สี่ขวบหัดเต้นนะครับแล้วก็ไปแข่งขันในเวทีต่างๆสี่ขวบนะครับเข้าโครงการ To Be Number One ด้วย แล้วเธอเป็นสมาชิกวงวีซ่าคูนนะครับทีมนักเต้นที่มีสมาชิกทั้งหมดสิบเอ็ดคน แข่งขันได้รับรางวัลพิเศษประเภททีมในรายการ เอ็น จี Entertainment ล้านฝันสนั่นโลกทางช่องเก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ ระหว่างที่เธอเรียนที่ประภามนตรีเธอเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับ ไปประกวดร้องเพลงในโครงการสามคุณธรรมนำไทยจัดโดยศูนย์คุณธรรมได้รางวัลรองชนะเลิศ นะครับนั่นก็คือคุณลิซ่า สิ่งที่ผมอยากจะบอก นะครับ นำสองคนนี้มาเปรียบเทียบก็คือคุณมิลลี่กับคุณลิซ่า คุณลิซ่าประกวดได้ที่สองนะ แสดงว่าไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งนะถึงจะประสบความสำเร็จในการเป็นนักร้อง นะส่วนคุณมิลลี่ก็ประกวดก็ไม่ได้ที่หนึ่งนะ ก็ไม่รู้ได้เท่าไหร่แต่ดังมาก คือการชนะ มันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีของความสำเร็จ การไปแข่งขันมันเป็นส่วนหนึ่งของการเปิด ทำให้มีแสงส่องมาที่ตัวเรา หลายคนที่ได้ที่หนึ่งไม่ดัง คนได้ที่สองที่สามดังระเบิด ไม่ว่าจะเป็นนางงามก็เหมือนกัน นะครับอันนี้มันมันอยู่ที่ การเดินทางของเรา ว่าเราจะ ทำงานนานพอไหม ทำงานหนักพอไหมถึงจะประสบความสำเร็จ สองคนนี้ก็จะมีคนชอบมาเปรียบเทียบกัน ผมว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรที่จะนำมาเปรียบเทียบกัน สองคนเขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์ เป็นคนที่เก่งมากๆเป็นเด็กที่สามารถพัฒนาตัวเองเป็นถึงศิลปินระดับโลกนะ ไม่ใช่แค่ศิลปินในประเทศไทย และอายุยังน้อยอนาคตไกลมาก แล้วมีศิลปินระดับโลกหลายคนนะ ไม่ว่าจะคุณทาทายัง และคนอื่นๆอีกที่ไปเกาหลีที่ไปอเมริกา นะ สองคนนี้ก็เป็นความหวังของเราและสิ่งที่สองคนนี้ฉลาด ในการหามูลค่าเพิ่ม ให้กับการร้องเพลง ให้กับการเล่นคอนเสิร์ตให้กับการให้สัมภาษณ์ พูดถึงของดีของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงหรือไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นยืนกิน นั่นคือสิ่งที่ดีมากๆนะครับ อย่างไรก็ตาม เราดังแล้วเราต้องคิดถึงชาติคิดถึงแผ่นดินบ้างแม้จะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะแต่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะมันเป็นเรื่องใหญ่โตจริงๆถ้าออกปากมาจากศิลปิน ระดับ ที่ทั้งสองคนนี้เป็น นะครับ ไม่มีอะไรเปรียบเทียบหรอกครับส่วนอุดมการณ์ ทางการเมือง มันก็คือรสนิยม ของแต่ละคน มันเป็นสิทธิเสรีภาพ เราอย่าไปสนใจ อย่าไปให้ความสำคัญ นะครับว่าทุกคนก็ควรที่จะมาสนใจในเรื่องของการเมือง ยิ่งศิลปิน ดารานักร้องนักแสดง เพราะว่าเสียงของคนเหล่านี้ มันดัง กว่าคนธรรมดา แต่จะถูกจะผิด มันก็ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดหรอกครับขอให้ทำตามกฎหมาย ก็เท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ทำตามกฎหมายแล้วผิดนะก็มันก็ไม่ได้ผิดนะแต่ในเมื่อกติกามันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องทำตามกฎกติกา เพื่อ ความอยู่รอดของเรา นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไลฟ์ของผม ในวันนี้ผมก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาเสนอบ้าง ให้กับเพื่อนๆได้รับชมได้รับฟัง กันในรายการอัปเดตประเทศไทย ด้วยขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามถ้าท่านจะสนับสนุนช่องของผมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ก็มาสนับสนุนซื้อกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับภายใต้แบรนด์มากินการบายกิจพลเดชวิสัย ห้าแพ็คสองร้อยบาทค่าส่งฟรีหรือจะมาซื้อกระถางแคนตัสนะครับซึ่งเป็นกระถาง handmade เข้าไปดูในเพจกระถาง handmade อาณาจักรแคนตัสใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เซตหนึ่งมีสามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรีเช่นกัน ถ้าอยู่ในสายโมเตโลก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม ผมสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะทำบุญพันบาทจะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐานหรือท่านจะบูชาพระนางพญาสยาม ซึ่งเป็นพระนางพญาซึ่งเข้าพิธีใหญ่ปลุกเสกโดยอาจารย์จ้ำศรีบุรพาและก็ครูบา บุญล้อมเกจิชื่อดัง หม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธี ผมเป็นประธานจัดงาน ที่เจดีย์พันปีวัดราชบูรณะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ inbox เข้ามาพูดคุยกับผมทุกทางใน Facebook กิจพลเดชวิสัย และก็ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยขอแนะนำช่องทาง TikTok นะครับผมไปเปิดช่องใหม่ ชื่อว่าดรกิจพลเดชวิสัยอันนั้นจะเป็นเรื่องของปรัชญา ล้วนๆวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกฤษชีวิตกลับเดิน